บิ๊กโจ๊กเผยเบื่อ ขนาดเมียยังให้ลาออก หลังเจอมรสุมชีวิตในวงการสีกากี บิ๊กโจ๊กเผย เบื่อ ขนาดเมียยังบอกให้ลาออก หลังเจอมรสุมชีวิตในวงการตำรวจ ค่าใช้จ่ายเยอะขนาดนี้ แถมได้รางวัลตอบแทนอย่างนี้อีก จากกรณีเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนที่ผ่านมา บิ๊กโจ๊ก หรือพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ หักพาล รองผบตร.ได้ให้สัมภาษณ์เปิดใจในรายการกรรมกรข่าวคุยนอกจอ ซึ่งมีสรยุทธสุทัศนจินดา และน้องไบรท์พิชยะทัพจันพุทธ เป็นผู้ดำเนินรายการ หลังลูกน้องโดนหมายจับพัวพันเว็บพนันออนไลน์ ยืนยันในความบริสุทธิ์ของตัวเอง และเชื่อว่าการออกหมายจับดังกล่าว เป็นการเมืองภายในสำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยในบางช่วงบางตอน บิ๊กโจ๊กได้เผยด้วยว่าที่ผ่านมาในหลายคดี ตนต้องควักเงินส่วนตัวของตัวเองจ่ายค่าเบี้ยเลี้ยง และค่าเดินทางให้กับลูกน้อง ได้ทำในคดีต่างๆ เพราะเงินที่ได้รับจากหน่วยงานไม่เพียงพอ ซึ่งหลังจากเกิดเหตุดังกล่าว บิ๊กโจ๊กเผยว่าเมียผมบอกให้พอแล้ว ลาออกได้แล้ว ค่าใช้จ่ายเยอะขนาดนี้ แล้วได้อย่างนี้อีก เพราะเมียผมก็ไม่เคยออกงานอยู่แล้วเมียผมบอกให้ลาออก ไม่ต้องไปทำแล้ว ค่าใช้จ่ายเยอะ แถมได้รางวัลอย่างนี้อีกด้วย